โอเคครับทุกคนครับก็เนื่องจากว่าเอ่อตอนที่ผมกำลังจะถ่ายวิดีโอนี้เนี่ย ก็คือรถ ก็คือเว็บ เว็บของ SnowRunner เนี่ยเฮ้ย SnowRunner เนี่ยมันล่มครับ ไม่สามารถที่จะลง mod ใหม่ได้หรือตัวในตัวเกมไม่สามารถที่จะโหลด mod ใหม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ตามจริงอ่ะวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดตัวรถใหม่นะแต่ว่า อ่าวันนี้ mod มันล่มเว็บล่มโหลดก็ไม่ได้แล้วก็ อ่า ไม่สามารถที่จะทำการโหลดในเกมได้เช่นกันนะครับทุกคนครับ วิดีโอนี้ผมก็เลยจะมาหารถเล่นนะครับทุกคนครับมา รถคันนี้ผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เฮ้ยเอาไหม มันมีกระบะอะไรบ้างวะจะไปขนไม้เนี่ยผมจะไปขนไม้ มีรถขนไม้อะไรบ้างวะ ไม่มีรถขนไม้ไม่มีขนไม้เลยไม่มีที่ขนไม้เลยโอ้โหตายที่ผมจะไปขนไม้เนี่ย ลูกผีอุ้ยไม่ใช่ลูกพี่ มันไม่มีที่ขนไม้เลยท่านผู้ชมเอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่ ไอ้ดาบเบย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืมรถคันนี้ก็กุงกุงก้างก้างเนาะ ผมจะไปขนไม้ลูกพี่ครับช่วยหารถให้ผมหน่อยครับผมจะไปขนไม้ครับมีรถคันไหนที่ผมไปขนไม้ได้บ้างครับ มีที่ขนไม้หรือเปล่าครับ เออ ว้า มันไม่มีที่ขนไม้เลยหรอว้า โอ้ยไม่มีที่ขนไม้เลย เฮ้ยไอ้นี่ มารถคันนี้ดิ อุ้ยโอ้ย นี่เฮ้ยรถเก่าโบราณนี่เลยเอาไม่มีกระบะเหรอ ให้ตายเดี๋ยวไม่มีกระบะให้เราซื้อด้วย มีกระบะเดียวก็คือกระบะนั่นอ่ะ ผมจะหารถขนไม้ได้จากไหนเนี่ยอันนี้เป็นรถคีบไม้นะครับเป็นรู้สึกว่าจะเป็นมอดปลอมนะครับทุกผู้ชม มันจะมอดแท้ด้วยซ้ำนะ รถขนไม้เดี๋ยว โอ้โห คือแบบนี้มันต้องใช้พ่วงแล้วแล้วแบบนี้มันไม่มีพ่วงไง ประเด็นน่ะมันไม่มีพ่วงเออแล้วไม่มีพ่วงแล้วเราจะขนยังไงวะ ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชม ไม่มีพ่วงเราจะขนไปยังไงวะ เนี่ยก็คือถ้าถ้าจะใส่แบบเนี้ยเนี่ยถ้าถ้าจะใส่ไอตัวเดี่ยวๆเนี่ยมันต้องมีพ่วงนะ ไอแบบนี้ก็เช่นกันแบบนี้ก็ใส่ไม่ได้เออ ผมต้องทำไงเนี่ย โอ้แสดงว่าแสดงว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยใช่ปะ ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยอะสรุปเนี่ย โอ้อะไรของมันวะแม่งเอ้ย ว่าจะมาเล่นรถพ่วงเออเล่นรถขนไม้สักหน่อยแม่งขนไม่ได้ครับทุกคนครับ แบบนี้มันมันมันไม่มีพ่วงอ่ะ โอ้ ผมเดี๋ยวหารถก่อนตัดเฮ้ยดูนี่ดูนี่ท่านผู้ชม นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันคนละไซส์กันนี่วะ เนี่ยมันคนละไซส์กัน เฮ้ยมันคนละไซส์กันคนละไซส์กันลองลองซื้อมาดูดิมา มาเอ้ยอันนี้รถรุ่นอะไรวะเนี่ย รุ่นรุ่นอะไรวะ อ๋อมันคนละไซส์กันนี่วะไซส์นี้อาจจะใส่ได้ ไหนดูดิไหนดูดิ เนี่ยมันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่อ้าว อ๋อไหนลองดูดิ อันนี้ใส่เราใส่แค่นี้พอ แต่งอย่างอื่นดูดิ เราไม่ต้องแต่งเยอะนะครับทุกคนครับ ล้อมันต้องเป็นล้อออฟโรดอยู่แล้วนะครับอุ้ยยางยาง อู้ยางใหญ่นะโอ้โห ยางอันตรายมากเลยแต่ผมชอบยางนี้ว่ะใส่ไปเลยแล้วกันนะ มาหาสลิงดึงช่วยเอา อ่ะยางอะไรมาด้วยสักอันวะ หาสลิงดึงหาสลิงดึงช่วยเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ สี หาสลิงดึงช่วยเอาเด้อลูกพี่เด้อ นะผมเพราะว่ารู้สึกว่าคือวันนี้อ่ะมันต้องเล่นรถเก่าไปก่อนเนาะท่านผู้ชมเพราะว่า เว็บมันรู้สึกว่าจะล่มนะครับแม่ผมโหลดอะไรไม่ได้ผมหัวร้อนจัดเลย รู้สึกว่าจะล่มนะครับผม อ๋อสติกเกอร์ของลงของเล่นเนาะใส่ไปเอาเอา ลองไปดูดิ ไม่รู้จะใส่ ไม่รู้จะใส่อ่าอันนี้ได้หรือเปล่าโอ้โห แค่ออกตัวก็ยากแล้วอะ ไปท่านผู้ชม เนี่ยครับ แต่รถเขาขับดีจริงนะ ไปไปคนดูคิดว่าผมจำทางได้ปะ ผมจำทางได้อยู่แหละแต่ว่าอาจจะหลงหลงลืมลืมนิดนึงเนาะ ไปไปไป โอ้โห หืมเหยียบคันเร่งไป โอ้สาวพวงมาลัยยาวมากเลยอ่ะ อ๋อรอบเดียวรอบเดียวโอเค ใส่ไปครับใส่ไป โอ้ โอ้ ใจเย็นดิพี่ ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ ช่วยดึงหน่อยครับช่วยหน่อยนะครับขอบคุณครับมีโอกาสจะในละคุณอือฮึ อ่า ไป คือยางอ่ะต้องบอกไว้ก่อนยางไม่ใช่ยางออฟโรดนะแต่เกียร์เป็นเกียร์ออฟโรดนะครับผม ยางไม่ใช่ยางออฟโรดเลยนะครับ วันนี้ <laughs> ไปมาเป็นแบบยางใสใสลุยบนท้องถนนเลยอ่ะ ดูดิว่าผมจะไปแบบไม่ไม่เปิดแมปได้เปล่าตรงนี้ว่ายังไงตรงนี้ว่ายังไง โอ้ยออกขวากันเลยออกขวากันเลยอยู่แล้วอยู่แล้ว หาที่ดึงด่วนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาที่ดึงด่วนหาที่ดึงโอ้โหต้นไม้เล็กๆช่วยอะไรไม่ได้เลย ขอบคุณโอ้โห โอ้ต้นไม้ต้นไม้ โอ้ยมึง ช่วยนะครับโอ้โหดึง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  ดึงดึงดึง <laughs> ยางบอกไว้ก่อนว่ายางไม่ใช่ยางออฟโรดเลยนะครับทุกคน เป็นยางวิ่งบนท้องถนนทั่วไปนะยังไงลงโคลนยังไงก็ติดครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่ขยับเลยว่ะท่านผู้ชม ไม่ขยับเลยว่ะ เดี๋ยวนะมันต้องดึงข้างหลังหรือเปล่า อ๋อดึงดึงข้างหลังพอไปได้อ๋อผมรู้แล้วมันติดต้นไม้ก็ว่าทำไมมันดึงไม่ไป ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวมันติดต้นไม้ต้นนี้ไง เพราะว่าทำไมมันดึงไม่ไปวะ มาเอาไม่เอาไม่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 เอาไม่เอาไม่ ฮึบอ่านี่ยังไงก็ไปครับโอ้โหก็ว่าอยู่เมื่อกี้ทำไมมันไม่ไปมันติดต้นไม้ต้นนี้ไง ก็เหมือนวนไปลูปเดิมอะเหมือนไปที่เดิมอะ โอ้ย เหมือนเหมือนไปที่เดิมเลยอะ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิผมรู้แล้วว่าจะไปทางไหนนี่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 ไปช่องช่องนี้ไปช่องนี้ไปช่องนี้ท่านผู้ชม ไปช่องนี้ไปช่องนี้ โอเค ช่องนี้ไปช่องนี้นี่นี่นี่ช่องนี้ช่องนี้ อ่าคนฉลาดเขาไปกันน่ะมันเป็นทางของคนฉลาดอ่ะเนาะโทษทีละกัน ใหญ่ ฉลาดพอยังทีนี้ <laughs> ฉลาดพอยังละเฮ้ยดึงหน่อยดึงโอ้ยเดี๋ยวนะต้นไม้มีตั้งเยอะ ดึงหน่อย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 ครับพี่มันติดมันติด ฉลาดพอยังละอ่า ฉลาดพอยังทีนี้ ฉลาดพอยังอ่ะ ฉลาดพอยัง ฉลาดพอยังทีนี้โอ้ โอเค แม่เดี๋ยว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  มันติดว่ะท่านผู้ชม มันติดว่ะ อืดไปไปโอ้โหมันติดต้นไม้เนี่ยไอ้กิ่งเนี่ยมันติดกิ่งไม้อ่ะ ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย โอ้ยมันติดว่ะท่านผู้ชม แล้วผมไม่มีรถช่วยนะ เอาดึงดึงดึงขึ้นไปข้างบนก่อนไหม โอ้โหแม่งเอ้ยติดกิ่งไม้โอเคหลุดแล้วหลุดแล้ว แม่หลุดอันเดียว หลุดสอง โอ้นี่ติดแบบยาวเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วผมรู้แล้ว อือดึงหน่อยครับช่วยหน่อยครับสนับสนุนหน่อยครับหลุดหลุดหลุดโอเคหลุดแล้วท่านผู้ชม ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าที่สุดในโลกเลยครับ เออไม่ไม่ไม่ได้ขอบคุณต้นไม้นะขอบคุณพระเจ้านะครับผมแม่ ไปครับดึงครับดึงนี่แหละ นี่แหละครับผม นี่แหละนี่แหละไปอย่างนี้แหละ นี่ครับไม่ใช่ยางออฟโรดครับผมแม่มันต้องไปอย่างนี้เลยหาหลบหลบซ่อนๆนะฮะนะครับผมหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงเอา เราจะไปติดตรงบึงอะตรงข้ามบึงอะแน่นอนนะครับ ไปครับทุกคน เนี่ยถ้าถ้าทางแบบนี้สบายนะครับมาเถอะ เนี่ยมันเกียร์ออโต้นะท่านผู้ชม มีเบรกกับคันเร่งนะครับ อุ้ยอุ้ยติดอะไรวะ มาแล้วลูกจ๋า มาแล้วครับนี่แหละเราเราจะมาติดตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเราต้องจวดเลยครับท่านผู้ชมครับ เราต้องจวดเลยนะเราต้องจวดเลยนะท่านผู้ชมนะ มามาเราจะจวดเลยนะโอ้โหดิฟโอ้ย โอ้โหแม่งไอ้นี่มาเกาะกับไอ้นี่โอ้โหแม่นเกินโอ้โหไม่มีที่ดึงซะด้วย มึงก็แม่นเกินเนาะพี่เนาะโอ้โหแม่ง โอ้โหแม่นเกิน โอ้โหท่านผู้ชมมันติดอ่ะดูดิมันเข้าตรงล็อกพอดีเลยนะ โอ้รถเดินหน้าก็เดินไม่ได้เอา มันเข้าตรงล็อกพอดีเลยเนี่ย โอ้โหมึงโอ้โหพี่ก็แม่นเกินเนาะพี่เอ้ย โอ้โหแล้วฝั่งนี้ไม่มีที่ดึงนะท่านผู้ชมครับแม่ ตรงนี้ดึงหัวก็ได้ไหม ดึงหางไม่ได้ดึงหัวก็ได้ ดึงหน่อยดึงดิดึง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  โอ้ยเนาะดึงหัวไม่ได้ดึงหางไม่ได้ดึงหัวก็ได้ไหม เออ แม่นเกินเนาะบางทีอะเนาะ โอเคแม่นยิบหายไอ้บ้าเอ้ย แม่นมากๆอ่ะ <laughs> แม่นจัดๆนะครับผม ผมจะใส่ไปเนี่ย เออใส่ไปแล้วผมใส่ไปแล้วเออผมจะลูดครับผมจะลูด ผมจะลูดครับผมจะลูดลูดเลยลูดเลย ลูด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 อย่าลูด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 เออลูดเออลูดลูด ยังได้อยู่ยังได้เรื่อยๆท่านผู้ชมยังได้เรื่อยๆยังได้เรื่อยๆครับโอ้โหโอ้โหดูดูมันปั่นน้ำดิโอ้ ผมชอบมันปั่นน้ำมากเลยอ่ะ เฮ้ยมึงไปดึงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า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  โอ้ โอ้ ดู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  โอ้ว้าวโห โอ้เราดูล้อเลยโอ้โห ล้อมาในขนาดนี้ถือว่าบุญบุญมากนะไอ้บินดิบินดิเออนั่นแหละ ไปช่วยหน่อยครับสนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ ไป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 ท่านผู้ชม ไปไป มันดึงอากาศอะไรวะโอ้โหลงอีกลงอีกโอ้โห ไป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  ช่วยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ คือยางเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะ ไม่เอื้ออำนวยนะครับทุกคนเราต้อง ใช้สลิงช่วยนะครับ โอเคตรงไหนแข็งๆก็ไปเลยครับผม เกียร์ไฮดิ เกียร์ไฮไหวไหมเนี่ย โอ้เกียร์ไฮไม่ไหวว่ะ แม่งลงเอาลงเอาเลยว่ะ เกียร์ไฮไม่ไหวว่ะเกียร์ low บวกดิ เกียร์ low บวกก็ไม่ไหวว่ะ ถามว่าเกียร์ออโต้มันดีไหมมันดีนะท่านผู้ชมมันไปได้นะไปได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะ อืด โอเคดึงช่วยหน่อยครับ โอ้โห ดึงช่วยหน่อยโอ้ยหนอ อีกนิดเดียว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค อืดโอเคจะขึ้นได้แล้วท่านผู้ชมเกาะนู่นอีก อืด ขอบคุณครับมีโอกาสจะเนรคุณนะครับแม่ ขอบคุณครับไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะไอ อ่าไม้เนี่ย นะครับผม โอเค นี่ผมอยากรู้ว่าน้ำตรงนี้มันสามารถที่จะยุบได้จริงๆหรือเปล่าผมมา ทีไรไม่เห็นยุบเลย อ๋อน้ำปลอมครับตรงนี้น้ำปลอมนะ เฮ้ยน้ำจริงนี่หว่า อุ้ยมันสามารถกระเพื่อมได้จริงๆนี่หว่าคิดว่าน้ำปลอมไม่ใช่นะครับ ไปทุกคน จะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้โหมาเร็วมากเลยว่ะ โอ้โหเร็วกว่ารถคันนั้นอีกนะเนี่ย ตรงนี้น้ำ แอ่งน้ำ ไปไปไป ขึ้นไปครับโอ้โหดูรอยน้ำไหลอยู่ดิ โอ้โห โอ้โห เออใส่ใส่ไปอืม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  ขึ้นไปครับ เออใส่ไปเหยียบคันเร่งไป ใส่ไปใส่ไป อุ้ย โอ้โห โอ้สูงขนาดนั้นเลยเหรอผมก็นึกว่าจะเหยียบแล้วลงเลยไม่ใช่นะครับ โอ้โห ถอยก่อนถอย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  เครื่องมันแรงครับทุกคนนะครับ นี่ครับ ปึ๊บอ่ะลองกดสองล้อดูดิสองสองล้อหลังดูดิ อันนี้วิ่งวิ่งแค่สองล้อหลังนะโอ้โหดูอืด ปั่นแบบปั่นกระจายอ่ะท่านผู้ชมแหม อันนี้ต้องระวังนะครับ ระวังตกนะ อ่าเลี้ยวครับผม โอ้โหดูดู อ่ะกดสี่ล้อไป กดหกล้อนะครับหกล้อเอ้ยสิบล้อ อันนี้วิ่งวิ่งวิ่งเมื่อกี้อันนี้อันนี้วิ่งทั้งสิบล้อนะครับ อ่ะใส่ไปละ อันนี้วิ่งสิบล้อเลยนะวิ่งสิบล้อเลยนะ เนี่ยไปแล้ว ไม่รู้จะใส่อ่าไม่รู้จะใส่ไม้ได้หรือเปล่านะผมมา ดูว่าจะลงมอดรถขนไม้มา ลงไม่ได้โอ้โหโหลดก็ไม่ได้ผมงงมากเลยนะ เว็บล่มมาเด โอเคค่อยๆข้ามนะครับ <coughs> ค่อยๆข้ามไปรางรถไฟอันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ดูอีกทีนะดูก่อนนะ ปั๊บอ่า ยาย มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะท่านผู้ชม มันไม่ได้มันต้องมีพ่วงอ่ะ มันไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อหรือว่า เอ๊ะผมมองว่ามันมันพอดีนะ หรือว่าเราต้องเอารถคีบมาวะท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วผมว่าเราเราต้องเอารถคีบมาจริงๆ อ่าลองลองวัดไม้ดูดิอ่าเนี่ยมันพอดี ไม้มันพอดีนะ หรือเปล่าวะ ผมงงไปหมดแล้วน่ะ อันนี้ ตัว L ไม่มีนี่หว่ามันไม่มีในอันนี้นี่หว่า อ๋ออ๋อมันก็คืออันเดียวกันโอเคมันก็คือไม้ชนิดเดียวกัน โอเค คือผมรู้ละก็คือเราจะต้อง เอารถเอารถมาคีบครับทุกผู้ชมครับ เอารถมาคีบไม้อะ โอเคถ้างั้นก็จะเป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาลองรถ เอารถลองมาคีบไม้ดูนะครับผมสวัสดีครับ